สวัสดีครับ คันนี้ก็จะเป็น Ford Escape Ford Escape เนี่ยครับกับ Mazda Tribute เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยครับคอยจุดระเบิดใน Ford Escape หรือ Mazda Tribute เนี่ยครับลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ทราบก็จะไปใช้คอยเทียบ ซึ่งคอยเทียบพวกเนี้ยครับถ้าเกิดติดแก๊สในอดีตเมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับจะเกิดปัญหามากเลย ก็คือมันจะมีสัญญาณกวนเข้ามาในระบบของอุปกรณ์แก๊ส คันนี้เราก็เลยนำเสนอเป็นชุดอุปกรณ์ของ Versus เวอร์ชัน4 ครับ เพราะว่า Versus เวอร์ชัน4 เนี่ยครับมีฟังก์ชันพิเศษอยู่ที่พิเศษมากก็คือสามารถตัดสัญญาณกวนจากระบบคอยจุดระเบิดที่เป็นคอยเทียบหรือไม่ใช่คอยแท้ได้ หรือบางทีคอยแท้แต่ใช้ไปนานๆ ก็จะมีสัญญาณกวนออกมา Versus เวอร์ชัน4 มีฟังก์ชันที่จะมาตัดสัญญาณรบกวนพวกเนี้ยครับ ไม่ให้เข้าไปที่กล่องแก๊ส เพราะถ้าเกิดสัญญาณกวนเข้าไปที่กล่องแก๊สเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดู Data กันครับ ถ้าเกิดสัญญาณกวนเข้าไปที่ระบบแก๊สเนี่ยครับ รอบเครื่องเนี่ยครับจะเป็น 700 0 700 0 หรือว่า 710 720 สัญญาณวัดรอบเนี่ยครับจะหาย พอสัญญาณวัดรอบหายปุ๊บเนี่ยครับกล่องแก๊สก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยครับเครื่องยนต์ติดหรือดับ หรือว่าอยู่ที่กี่ร้อยรอบกี่พันรอบ ก็จะทำให้เกิดปัญหาใช้แก๊สแล้วสะดุด ใช้แก๊สแล้วดับ ใช้แก๊สแล้วไม่เสถียร Versus เวอร์ชัน4 ออกมาแก้ปัญหาสัญญาณกวนได้หมดจดเลยครับ ซึ่งจะเห็นว่าไม่มีสัญญาณกวนเข้าไปในระบบเลยครับ Versus เวอร์ชัน4 แก้ปัญหาได้จบ ทีนี้เรามาดูการติดตั้งของ Versus Bosch Car Service กันครับ คุณลูกค้าจะเห็นว่า ตรงนี้ครับจะเห็นเป็นท่อสีแดง แล้วก็ร้อยด้วยท่อใยถัก ท่อถักพวกนี้ครับช่วยป้องกันความร้อนไม่ให้เกิดการเสียดสีของท่อยางแก๊ส ท่อยางแก๊สเราใช้มาตรฐาน EEC 100 มาตรฐานของอิตาลีครับท่อยางแก๊สทุกคันที่ติดกับเราไม่ว่าจะเป็นชุดโปรโมชั่น ราคาสุดพิเศษ หรือว่าราคาปกติ เราใช้ท่อยางแก๊สมาตรฐาน EEC 100 ครับหุ้มด้วยท่อถัก แล้วก็จะเห็นว่ามีสีแดงอยู่ครับ สีแดงพวกนี้ครับจะใช้ให้ช่างที่ทำการตรวจเช็คแก๊สรั่วครับรู้ว่าเป็นจุดข้อต่อที่เราต้องนำตัวเช็คแก๊สเนี่ยครับมาตรวจเช็คตามระยะ ซึ่งจะทำให้ช่างเนี่ยครับเช็คตรงรอยข้อต่อว่ามีการรั่วได้ง่าย ในส่วนของถังแก๊สครับที่ Versus Bosch Car Service เนี่ยครับจะใช้ multi-valve ของ Energy Reform เพราะว่า multi-valve ที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยครับมีของปลอมเยอะมาก ถ้าเกิดเราไม่ระบุยี่ห้อให้ตรงเนี่ยครับก็จะได้ของปลอมมาพอได้ของปลอมมาปุ๊บเนี่ยครับปัญหาที่เคยเจอหนักๆเลยครับก็คือการรั่วซึมตรงรอยเชื่อมครับของ multi-valve ปลอม ตัวนี้ครับจะทำให้เกิดปัญหา พอใช้ไปสักประมาณ 4-5 ปี 6 ปีเนี่ยครับจะเกิดการรั่วที่รอยเชื่อมของ multi-valve Versus Bosch Car Service เลยใช้วาล์วของ Energy เท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดประหยัดชุดโปรโมชั่นเราก็ใช้วาล์วของ Energy ทั้งหมดเลยครับ รถเนี่ยครับใช้แก๊สอยู่ ถ้าเกิดเราดูให้ดีนะครับ ดูที่รอบเครื่องตรงนี้ครับเห็นว่ารอบเครื่องเนี่ยแทบไม่สวิงเลย Versys ในเวอร์ชัน4 ที่เป็น 6 สูบที่ใช้กับ Ford Escape Mazda Tribute เนี่ยครับตัดสัญญาณกวนได้หมดจดเลย ไม่มีการกระเพื่อมของสัญญาณให้เห็นเลยครับ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับอาการพวกนี้ครับจะเห็นในรถ Mazda Tribute หรือ Ford Escape ทุกคันเลย เพราะว่าเทคโนโลยีเมื่อก่อนเนี่ยครับไม่สามารถที่จะตัดการกวนได้อย่างหมดจดอันนี้เป็นข้อดีที่พิเศษมากๆเลย แล้วทีเนี้ยเรามาดู <coughs> อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของขั้นสูงเนี่ยครับขั้นสูงของ Versys เนี่ยครับสามารถที่จะเปิดฟังก์ชันการฉีดน้ำมันร่วมกับแก๊สได้ ในรถบางคันเนี่ยครับใช้มาเป็นระยะเวลานานครับประมาณ 500,000 โล 600,000 โลเนี่ยครับมันมีการรั่วของกำลังอัดเครื่องยนต์หลวม ถ้าเกิดเครื่องยนต์หลวมอะไรพวกนี้ครับเราสามารถที่จะสั่งจ่ายน้ำมันร่วมกับแก๊สได้ ก็จะทำให้ช่วยป้องกันการสึกของบ่าวาล์วได้ หรือถ้าหากรถบางคันไม่จำเป็น เราก็ไม่ต้องเปิดใช้ จะเปิดใช้หรือไม่เปิดใช้ก็ได้ครับ Versys ให้ฟังก์ชันนี้มาจะช่วยในรถที่มีปัญหาเรื่องบ่าวาล์วที่สึกเร็ว ต้องการน้ำมันไปเลี้ยงบ่าวาล์ว Versys ช่วยได้ครับเป็นเทคโนโลยีเดียวในเวลานี้เลยครับที่สามารถช่วยในเรื่องของการสึกของบ่าวาล์วได้เห็นว่าตอนนี้ครับรถเนี่ยครับใช้แก๊สอยู่ แล้วก็ผมรักษารอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1,500 รอบครับเป็นรอบต่ำเพื่อที่จะเช็คดูว่ารถเนี่ยครับมีการกระตุกไหม ตอนนี้เราจะเห็นว่ารถเนี่ยครับไม่มีการกระตุกเลยขับไปได้นิ่งๆนิ่มๆเลยครับไม่มีการกระตุกเพราะถ้าเกิดมีการกระตุกเนี่ยครับแสดงว่ามันมีการกวนของระบบจุดระเบิดครับก็จะมีการสะดุดตึกตึกตึกเป็นจังหวะครับเป็นจังหวะ ตึกตึกตึกเลยครับแต่ว่าเนี้ยไม่มีปัญหาพวกนี้เลยคันนี้ครับมั่นใจได้เลยรับประกัน 100% เลยครับรับประกันอย่าง 100% เลยว่าไม่มีสัญญาณกวนในระบบของอุปกรณ์แก๊สเลยแม้แต่น้อยครับเพราะว่าเราใช้เครื่อง Autel ไปเช็คค่าการกวนของสัญญาณแล้วดูค่าจากโปรแกรมแล้ว แล้วก็ 3 ก็คือขับที่รอบเครื่อง 1,500 รอบก็ไม่มีการกวนกระตุกของเครื่องยนต์คันนี้จบสมบูรณ์บริบูรณ์เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราขับไปเนี่ยครับแล้วเบรกจอดเนี่ยครับจะมีการดับของเครื่องยนต์ไหมเดี๋ยวเรามา test กันเลยครับ นะเดี๋ยวผมจะเบรกจอดนะครับดูว่ามีการดับไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราขับอยู่แล้วก็ไปติดไฟแดงต้องเบรกจอดติดไฟแดงต้อง slow จอดดูว่าเราติดตั้งจบไหม ผมเร่งเครื่องนิดนึง ครับแล้วก็เบรกจอดเลย ครับ ดูรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องไม่แกว่งเลยนะครับรอบเครื่องนิ่งเลย เห็นว่ารอบเครื่องนิ่งเลยไม่แกว่งไม่กระเพื่อมเลย อยู่ที่ประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2,200 รอบครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมเบรกจอดเลยนะครับ ครับผมเบรกจอดเลย ครับให้ดูรอบเครื่องนะครับเดี๋ยว ครับหยุดนิ่งครับรอบเครื่องนิ่งกริบเลยครับไม่มีการกระเพื่อมของรอบเครื่องเลยครับไม่มีกระตุกตึกตึกตึกครับไม่มีครับรอบเครื่องนิ่ง เดี๋ยวเราออกตัวไปต่อนะครับ ครับออกตัวได้เลย ครับ เกียร์ตัดปกตินะครับ เตะคันเร่งไปครับ โอเค